ใครที่กำลังคิดที่จะลงทุนที่ดินอยู่จังหวัดมุกดาหารและนครพนมฟังทางนี้ครับ ตอนนี้นะครับเริ่มการก่อสร้างกันขึ้นมาแล้วนะครับรางรถไฟคู่นะครับจากขอนแก่นนะครับบ้านไผ่นะครับไปสุดทางอยู่ที่นครพนมสุดที่สะพานมิตรภาพไทยลาวสามนะครับอยู่ที่นครพนมนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าสถานีเนี่ยจะอยู่ที่แถวไหนบ้างนะครับ ไปชมกันเลย ผมจะพูดถึงแค่จังหวัดนครพนมกับมุกดาหารนะครับเพราะว่าจะพูดทั้งหมดเลยเวลามันสั้นนะครับ เริ่มที่สถานีนิคมคำสร้อยนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่จะเป็นสถานีตัดมาจากเลิงนกทานะครับ ตัดไปที่บ้านโป่งแดงนะครับจะเป็นสถานีย่อยนะครับหรือจุดหยุดรถนะครับ ขึ้นไปเป็นสถานีใหญ่เลยนะครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับอยู่แถวสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับสถานีนี้จะเป็นจุดกระจายสินค้าไปยังที่ประเทศลาวไปที่เวียดนามแล้วก็ไปจีนนะครับเป็นจุดกระจายสินค้าใหญ่เลยนะครับ ตัดขึ้นไปที่อำเภอว่านใหญ่นะครับอยู่โซนนั้นจะเป็นแหล่งการขนส่งนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่อำเภอธาตุพนมนะครับจะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างประเทศสองประเทศด้วยนะครับ นี่ครับตัดไปที่ อำเภอเรนูนครนะครับจะเป็นสถานีย่อยนะครับ ตัดไปที่บ้านนาท่อนนะครับอันนี้จะเป็นสถานีจอดรถหรือบำรุงรถเฉยๆนะครับ จะ ขึ้นไปยังที่ใกล้จะถึงนครพนมแล้วนะครับ นี่ครับไปถึงสถานีนครพนมนะครับจะอยู่ตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวสามนะครับ จะอยู่เยื้องๆกันนะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังก่อสร้างได้แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับรางรถไฟเนี้ยจะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างอาเซียนเลยนะครับ ข้อมูลดีๆสำหรับนักลงทุนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมเซียมอสังหาสวัสดีครับ